Kawasaki ER6N รถปี 2013.13 แต่ว่าน่าจะเป็นโฉม 14 นะ ถังน้ำมันสีดำเงา กระจกปลายแฮนด์ก้านเบรกก้านคลัตช์ชิวหน้า กาดหม้อน้ำแฮนด์แต่ง โอ้โห เขาแต่งชุดหน้าหล่อเลย ท่อเป็น Akrapovic นะครับผม โอ้โห เป็นไงอะ ฟังเสียงดิสำเนาก็ไม่เคยแพ้ใครนะ69,500 บาทเท่านั้นนะครับผม สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับผม วันนี้ทางร้านเราจะขอนำเสนอนะครับสำหรับเจ้า Kawasaki ER6N รถปี 2013.13 แต่ว่าน่าจะเป็นโฉม 14 นะ ถังน้ำมันสีดำเงาคันนี้ทะเบียนโอนภาษี 67 นะครับผม ก็จัดทรงมาบ้างแล้ว มาดูกันเลยครับของแต่งอันดับแรกมีอะไรบ้างนะครับ มี 1 เลย กระจกปลายแฮนด์ก้านเบรกก้านคลัตช์ชิวหน้า กาดหม้อน้ำแฮนด์แต่ง โอ้โห เขาแต่งชุดหน้าหล่อเลย ท่อเป็น Akrapovic นะครับผม สำเนานะฮะกับใบใหญ่เดี๋ยวมาฟังเสียง โคตรมันอ่ะเสียงดุจัดกันดีดหลังยางหน้าหลังเหลือเยอะเลยนี่ ดอกยางลึกชัดเจนเลยท้ายสั้นไฟเลี้ยว LED โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะครับขออนุญาตทำการสตาร์ทเลยนะครับผม โอ้โห เป็นไงอ่ะ ฟังเสียงดิสำเนาก็ไม่เคยแพ้ใครนะ กระโชกโฮกฮากกระโชกโฮกฮาก แล้วเสียงมาเป็นลูกอ้วนๆเลยอ่ะ โอ้โห มาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างนะครับผม สูงต่ำ ค่อนข้างครบค่อนข้างครบเลยนะครับผม อ้วนๆขนาดนี้ขออนุญาตดับเครื่องก่อนสำหรับเจ้า Kawasaki ER6N รถปี 2013 ทะเบียนโอนภาษี 67 คันนี้ ขายสดอย่างเดียวนะครับ ผมจะขอเปิดราคาอยู่ที่ 69,500 บาทเท่านั้นนะครับผมตบมือ ตบมือ ตอนนี้ ER เขาเรียกพวกมานะ ตอนนี้มี ER คันนี้เป็นคันที่ 3 แล้ว รถหล่อๆทุกคัน คันแรกก็เป็นคันสีเหลืองของเราอยู่นี่ นี่คันนี้ของแต่งทั้งคัน เอาไป 85,000ตอนนี้ 85,000โอ้โหแจ๋ว อันคันนี้นี่คันนี้คันที่แล้วเราทำคลิปไปแล้ว ตัวเดียวกันกับคันนี้เลย ราคาเดียวกันเลย 69,000 เท่ากันนะครับผมสงสัยตรงไหนนะ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ 0891218309 ผมอาร์มจากร้านอาร์ม UTC นี่รับสาย หรือจะมาดูตัวจริงกันได้นะครับ รถอยู่สมุทรสาครพระราม2 ใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์นะครับ ถ้ามาไม่ถูกยังไงปักหมุดมาเลยร้านอาร์ม UTC ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ขอรูปเพิ่มจะ ER ทุกคัน หรือจะรถทุกคันในร้านก็ยินดีครับ LINE @armutc มีแอดมินตอบ 24 ชั่วโมง ยินดีเป็นอย่างยิ่ง <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรา รบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTC ด้วยนะครับ ARM UTC ร้านเล็กสวิตใหญ่เช่นเคย ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ